มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตสุราษฎร์ธานี ถือกำเนิดขึ้นเพื่อพัฒนาชีวิตประชากรในท้องถิ่น ขยายโอกาสทางการศึกษาให้กับจังหวัดสุราษฎร์ธานีและภาคใต้ตอนบน สร้างองค์ความรู้และนวัตกรรม มุ่งมั่นดำเนินการตามพันธกิจในการผลิตบัณฑิตให้มีความรู้ มีคุณธรรมจริยธรรม รู้คุณค่าของศิลปะวัฒนธรรมไทย สร้างงานวิจัยและนวัตกรรมที่มีคุณภาพ ตอบสนองต่อความต้องการของสังคมและประเทศ พร้อมให้บริการวิชาการแก่สังคม ซึ่งผ่านมาแล้วกว่า สามสิบสี่ ปี ที่ยืนหยัดและเติบโตอย่างสง่างามมาถึงวันนี้ จะเกิดขึ้นไม่ได้เลย หากขาดผู้นำและแรงสนับสนุนอันยิ่งใหญ่ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ได้เริ่มโครงการขยายการศึกษามายังจังหวัดสุราษฎร์ธานี ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสาม โดยเริ่มจากการจัดตั้งคณะทำงานศึกษาความเป็นไปได้ของโครงการ คณะทำงานเตรียมความพร้อมในด้านต่างๆ ซึ่งจากการศึกษาพบว่าจังหวัดสุราษฎร์ธานีมีศักยภาพด้านต่างๆสูง มีความเหมาะสมที่จะจัดตั้งสถานศึกษาระดับสูง เพื่อรองรับการพัฒนาทั้งทางด้านเศรษฐกิจและสังคม ซึ่งได้รับการสนับสนุนอย่างจริงจัง จากข้าราชการ พ่อค้า ประชาชน โดยเฉพาะอย่างยิ่งภาคเอกชน จังหวัดสุราษฎร์ธานีได้ให้การสนับสนุนการจัดตั้งวิทยาเขตของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ ณ จังหวัดสุราษฎร์ธานี โดยให้ใช้อาคารสโมสรข้าราชการหลังเก่า ซึ่งขณะนั้นมีความทรุดโทรม แต่ได้รับการสนับสนุนจากหอการค้า คุณชวพงศ์ ฐิติสวัสดิ์ ประธานหอการค้าจังหวัดสุราษฎร์ธานีในสมัยนั้น เป็นแกนนำหลักในการประสานงานและดำเนินการจัดหางบประมาณในเบื้องต้นจำนวน ห้าแสน บาท มาปรับปรุงอาคารดังกล่าวให้เป็นสำนักงานและห้องเรียนชั่วคราว โดยปรับปรุงแล้วเสร็จเมื่อวันที่ สิบสาม ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ณ ศาลาประชาคม ริมแม่น้ำตาปี อำเภอเมือง จังหวัดสุราษฎร์ธานี คุณชวพงศ์ ฐิติสวัสดิ์ ได้รับพระราชทานปริญญาบริหารธุรกิจ ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ จากมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ ประจำปีการศึกษา สองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด และสำเร็จการศึกษาด้านเศรษฐศาสตร์บัณฑิต จากมหาวิทยาลัยอาลีกามุสลิมยูนิเวอร์ซิตี้ ประเทศอินเดีย รวมทั้งสำเร็จการศึกษาหลักสูตรการป้องกันราชอาณาจักร ภาครัฐร่วมเอกชน ปรอสาม จากวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักร เคยดำรงตำแหน่งประธานหอการค้าจังหวัดสุราษฎร์ธานี กรรมการรองเลขาธิการหอการค้าไทย ปัจจุบันดำรงตำแหน่งคณะกรรมการส่งเสริมกิจการมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ และกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิประจำวิทยาเขตสุราษฎร์ธานี ท่านเป็นบุคคลที่มีบทบาทสำคัญที่ทรงคุณค่ายิ่ง เป็นผู้บุกเบิกและร่วมก่อตั้งมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ วิทยาเขตสุราษฎร์ธานี นอกจากการจัดการพื้นที่แล้ว คุณเชาวพงศ์ ฐิติสวัสดิ์ยังมีส่วนในการพัฒนาด้านการจัดการศึกษา ซึ่งในช่วงแรก วิทยาเขตสุราษฎร์ธานี ได้กำหนดให้มีการจัดการเรียนการสอนระดับอนุปริญญา โดยนำหลักสูตรการโรงแรมและการท่องเที่ยวของวิทยาลัยชุมชนภูเก็ต มาเปิดสอนเป็นหลักสูตรแรก โดยคุณเชาวพงศ์ ฐิติสวัสดิ์ ผู้ซึ่งมีความรู้และประสบการณ์สูงด้านการจัดการธุรกิจการโรงแรมและการท่องเที่ยว เป็นแกนนำหลักที่สำคัญยิ่งในจังหวัดสุราษฎร์ธานี ท่านได้เสียสละทั้งกำลังกาย กำลังทรัพย์ และอุทิศพื้นที่ของสถานประกอบการของท่านเอง มาช่วยในการพัฒนาให้ความรู้ และประสบการณ์ด้านการจัดการธุรกิจแก่นักศึกษา โดยท่านอนุญาตให้ใช้โรงแรมสยามธานี เป็นสถานที่ฝึกประสบการณ์ของนักศึกษา โดยการปฏิบัติจริงทุกสัปดาห์ ส่งเสริมการจัดการเรียนการสอน และพัฒนาหลักสูตรภาษาอังกฤษ และการท่องเที่ยวของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ วิทยาเขตสุราษฎร์ธานี ต่อมา มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ วิทยาเขตสุราษฎร์ธานี ได้ดำเนินการพัฒนาพื้นที่ทุ่งไสชัย ตำบลพุมเรียง อำเภอไชยา จังหวัดสุราษฎร์ธานี ท่านก็ยังคงให้การสนับสนุนภารกิจอย่างเต็มที่ ท่านเป็นประธานคณะทำงานโครงการการพัฒนาพื้นที่ทุ่งไสชัย สู่การเป็นพื้นที่นวัตกรรมที่ยั่งยืน ซึ่งเป็นการพัฒนาพื้นที่ให้เกิดประโยชน์สูงสุด ทั้งต่อมหาวิทยาลัยและชุมชนในพื้นที่ นอกจากนี้ยังเป็นการส่งเสริมให้เกิดการจ้างงาน เพื่อเป็นการสร้างรายได้ให้แก่คนในพื้นที่ และสร้างการตระหนักรู้ในการหวงแหนทรัพยากรในพื้นที่ชุมชนของตนเอง ที่จะนำไปสู่การพัฒนาอย่างยั่งยืน จากสำนักงานอาคารชั่วคราว บริเวณศาลาประชาคม มาที่สำนักงานโครงการจัดตั้งวิทยาเขตสุราษฎร์ธานี บริเวณเขาท่าเพชร จนมาเป็นมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ วิทยาเขตสุราษฎร์ธานีในวันนี้ ทุกการพัฒนา ทุกความก้าวหน้าที่เกิดขึ้น ล้วนได้รับความร่วมมือ และความอนุเคราะห์เป็นอย่างดียิ่ง จากคุณเชาวพงศ์ ฐิติสวัสดิ์มาอย่างต่อเนื่อง นอกจากคุณูปการที่คุณเชาวพงศ์ ฐิติสวัสดิ์มอบให้กับมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตสุราษฎร์ธานีแล้ว ท่านยังมีบทบาทสำคัญในการช่วยเหลือและพัฒนาสังคมอย่างต่อเนื่อง ได้แก่ ท่านดำรงตำแหน่งประธานผู้พิพากษาสมทบศาลเยาวชน และครอบครัวจังหวัดสุราษฎร์ธานี ประธานมูลนิธิศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดสุราษฎร์ธานี ที่ปรึกษาผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานี และนายกสมาคมโรงแรมและท่องเที่ยวจังหวัดสุราษฎร์ธานีเป็นต้น ด้วยวิสัยทัศน์อันกว้างไกลที่ช่วยสนับสนุนและพัฒนาการศึกษา ความมุ่งมั่น ตั้งใจในการเสียสละ อุทิศตน ทั้งแรงกายแรงใจ สติปัญญาและทุนทรัพย์ เพื่อช่วยเหลือและพัฒนาสังคม ทำคุณประโยชน์แก่ชุมชนภาคใต้ เป็นที่ประจักษ์แล้วว่า คุณเชาวพงศ์ ฐิติสวัสดิ์ คือบุคคลสำคัญที่ทรงคุณค่ายิ่ง ควรค่ากับรางวัลอนุสรณ์สงขลานครินทร์ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก และปริญญาบริหารธุรกิจ ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ วิทยาเขตสุราษฎร์ธานี ขอแสดงความยินดีเป็นอย่างยิ่งกับรางวัลอันทรงคุณค่านี้ คุณเชาวพงศ์ ฐิติสวัสดิ์ บุคคลตัวอย่างในการดำเนินชีวิต เป็นแรงบันดาลใจ และถือเป็นแบบอย่างที่ดีสืบไป ดังพระราชปณิธาน ของสมเด็จพระมหิตลาธิเบศร อดุลยเดชวิกรม พระบรมราชชนก ที่ดำรัสไว้ว่า ขอให้ถือประโยชน์ส่วนตนเป็นที่สอง ประโยชน์ของเพื่อนมนุษย์เป็นกิจที่หนึ่ง ลาภ ทรัพย์ และเกียรติยศ จะตกแก่ตัวท่านเอง ถ้าท่านทรงธรรมะแห่งอาชีพไว้ให้บริสุทธิ์